เคยสงสัยกันไหม ว่าทำไมทุกครั้งที่ไปมูต้องมีเทพเจ้าเป็นส่วนสำคัญ นี่คือความลับที่ซ่อนอยู่ในพลังแห่งศรัทธาที่ลึกซึ้งในวัฒนธรรมไทย เริ่มจากประวัติศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง เทพเจ้าในวัฒนธรรมไทยไม่ได้มีเพียงความเชื่อเดียว แต่เป็นการผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ ฮินดู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์พื้นเมือง ซึ่งแต่ละองค์เทพมีบทบาทสำคัญในการเฉพาะเจาะจง เช่น พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จที่คนไทยนิยมขอพรเมื่อต้องการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การที่เทพเจ้ามีบทบาทในพิธีกรรมมู เป็นเพราะจิตวิทยาของมนุษย์ที่ต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า เพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ จากข้อมูลของสถาบันวัฒนธรรมไทย พบว่ากว่า 70% ของคนไทย เชื่อในศรัทธาและการขอพรเทพเจ้าเพื่อเป็นสิริมงคล ช่วยสร้างความมั่นใจ และให้ความหวังในการดำเนินชีวิตประจำวัน แต่ไม่ใช่แค่การมีอยู่ในพิธีเท่านั้น การที่ได้รู้ว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราอยู่ข้างๆ ยังเสริมสร้างพลังใจ ช่วยให้เรากล้าก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่ยากลำบาก หากหลงไหลในเรื่องราวที่เชื่อมโยงเทพเจ้าและความศรัทธา อย่ารอช้า กดติดตามช่องนี้ไว้ได้ มูทุกวัน แล้วคุณจะได้ค้นพบเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย